สาวณิชา ณัฏฐณิชาอยู่เคียงข้าง ‘โตโน่ คนมองว่าเป็นมือที่ 3 ค่ะ อยู่ดีๆก็ถูกโยงเข้าไปร่วมข่าวอักษรย่อในทำนองที่ว่ากำลังปลูกต้นรักใหม่อยู่กับนักร้อง แต่กลับใจปิดบังสถานะด้วยการเป็นข่าวกับคู่จิ้น ณิชา ซึ่งเป็นนางเอกซุปตาวิกพระราม 4เลยไม่รอช้าค่ะ ออกมาเคลียร์ข่าวเมาส์ทันที เธอยืนยันว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้มีการเกี่ยวโยงกันกับเธอแม้แต่นิดค่ะ และมองว่าเป็นเรื่องขำๆ เพราะข่าวอักษรย่อเนี้ยไม่มีทางใช่เธอแน่นอนค่ะ และก็มีคนโยงเข้าไปถึงเรื่องนี้มากเลยนะ เธอออกมาพูดนะคะว่าก็ไม่มีนะคะ มีแค่คุณแม่เห็นแล้วก็มาถามว่าเขามาโยงเป็นเราได้ยังไง วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะโอเค ตอนนี้สถานะหัวใจกับพี่โน่เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ กับการเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ช่วยเหลือกัน แล้วก็ดูแลกัน ส่วนที่หลายคนบ่นเรื่องความชัดเจนของทั้งคู่ อันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะ เพราะเป็นอยู่ตอนนี้คือมันดีแล้ว เราคงตอบอนาคตไม่ได้ และก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาว ที่ออกมาอวดภาพอัลตราซาวด์ประกาศข่าวดีของน้องหมาที่มีสมาชิกใหม่ของหนุ่ม ‘โตโน่ สุดยินดี ร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความยินดี ปีใหม่ปีนี้ก็มีแผนที่จะคลอด 1-3 มกราคม ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว ตื่นเต้นกับของขวัญปีใหม่ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนในวงการและชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวละค่ะ